ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อเด่นชื่อดังนะคะประจำจังหวัดสุพรรณบุรีใครมาแล้วไม่ได้ทานนะคะถือว่ามาไม่ถึงสุพรรณค่ะ
ครับ
ไปกันเลยค่ะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเดินดงตำบลท่าพี่เลี้ยงจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครๆก็แนะนำอยากให้มาลองดูนะคะเมนูก๋วยเตี๋ยวเดินดงสูตรเด็ดแล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นขาไก่ตุ๋นลำไยไก่บุงตุ๋นมะระเกี๊ยวน้ำหมูเด้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดเย็นตาโฟเครื่องสดรสชาติอร่อยที่ลูกค้าหลายคนการันตีนะคะว่าแวะมาสุพรรณบุรีทีไรต้องแวะมาร้านนี้ค่ะ
ครับ
คุณละเอียดวิวัฒน์ไฟฟ้าเจ้าของร้านนะคะหรือเรียกกันติดปากว่าเจ๊เดินดงบอกว่าในร้านเนี่ยคิดสูตรเองทั้งหมดเลยดัดแปลงมาจากเมนูธรรมดาที่ทานได้ทั่วไปแล้วก็เพิ่มกรรมวิธีจนเป็นเอกลักษณ์ค่ะโดยเมนู signature ที่ใครมาต้องไปทานนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวเดินดงเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เจ๊เขาบอกว่าวัตถุดิบทุกอย่างทำเองหมดเลยตั้งแต่เส้นบะหมี่ก็เป็นบะหมี่สดทำเองวันต่อวันเส้นเนี่ยจะหนานุ่มกว่าเส้นบะหมี่ทั่วไปเวลาเคี้ยวก็จะเหนียวหนึบเหมือนทานเส้นราเมงของญี่ปุ่นแล้วก็ขั้นตอนการทำเนี่ยก็ลวกเส้นบะหมี่ในน้ำร้อนจนสุกคลุกเคล้ากับกระเทียมเจียวที่ทำเองซีอิ๊วสูตรพิเศษจัดลงในจานเครื่องเคียงก็มีให้นะคะทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวหมักเอาไว้จนเข้าเนื้อ
ครับ
ลวกในน้ำซุปเพิ่มรสชาติ
โอ้โฮ
เสิร์ฟพร้อมกับใบโหระพาสะระแหน่ถั่วงอกผักกาดหอม
ครับ
ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ถูกปากถูกใจลูกค้าเห็นแล้วก็กลืนน้ำลายเลย
อื้อฮือ มันน่ากินจริงๆเลยเออ
และอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เด็ดไม่แพ้กันขาไก่ตุ๋นลำไยคุณละเอียดเขาบอกว่าคิดค้นสูตรขึ้นเองนะโดยการตุ๋นขาไก่กับซีอิ๊วและลำไยไม่ใส่เครื่องยาจีนนะคะโปยกั๊กและอบเชยแต่รสชาติออกมาเนี่ยมันกลมกล่อมแล้วเขาตุ๋นได้ที่จนเข้าปากและแทบละลายเลยไม่ต้องเคี้ยวทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะส่วนเมนูไก่บุงตุ๋นมะระยัดไส้ก็ดัดแปลงมาจากก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนี่ยแหละค่ะรสชาติเข้มข้นไม่เหมือนใครและบอกแบบนี้นะคะทุกเมนูในร้านปลอดผงชูรส 100% ค่ะใครสนใจไปกันได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเดินดงค่ะตำบลท่าพี่เลี้ยงจังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าโทรสอบถามนะคะ
ครับ
0815704056 ค่ะ
ไปก๋วยเตี๋ยวเดินดงสรุปวันนี้เราต้องเดินกินด้วยไหมหรือว่านั่ง
นั่งกินก็ได้ค่ะ
นั่งก็ได้นะเออ
เดี๋ยวจะจุกก่อน
ดูดีดูขาไก่เดี๋ยวโอ้โฮ
โอ้ดูมันนุ่มๆลื่นๆนะ
มันเปื่อยมันร่อนมากเลยนะครับอื้อฮือเพิ่มคอลลาเจนนะเห็นแล้วก็หิวนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว